สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คน เอาพอๆกับผมบ่าว Siam พี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้เอ้าคือฝนจะตกแล้วมื้อนี้แต่ก็ครึ้มอยู่อยู่เด้พี่น้องครึ้มอยู่ครับผม มื้อนี้บ่าว Siam ได้เมนูแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง ได้แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดฟางพี่น้องเออขึ้นอยากแกงเห็ดฟางมื้อนี้แกงใส่ผักติ้วใบชะอม ใบแมงลักคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง นี่แหละเอาไว้ข้างล่างครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆบ่าว Siam ครับผมมื้อนี้ ที่อยากกินแกงเห็ดพี่น้องมื้อนี้แกงง่ายๆกินง่ายๆจังซี่เลยพี่น้อง ตรงนี้ โอ้ดอกงามเลย หวานจ่วยๆอืม โอ้ อืม ผมตะแกรงมาจำพี่น้องมันจะเค็ดแก้วไว้ กินง่ายๆที่ได้พี่น้องของผม ไม่ต้องช่วยรู้พี่น้องไม่ต้องงาม อยู่ง่ายกินง่ายๆครับผม แต่สำหรับผมนะ ผู้อื่นผมไม่รู้กัน ดอกกำลังหวานพี่น้อง สดน้ำมันหอนโอ้มีแห้งอืม โอ้ ลองพอดีขนาดครับ อืม ผักขา ผักบะม่วนครับ มีความเปรี้ยวของผักติ้วพี่น้อง เข้ากันดีครับแกงเห็ด แข็งเอาเจาะก็ครับพี่น้อง จำเบะเลยจำน้ำ แกงเห็ดนี่ เห็ดฟางนี่พี่น้องต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันมากับเห็ดอยู่แล้ว อืม เห็นงานมันเมื่อยสุดน้ำโอ้มีแห้งพี่น้อง เออ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนจะตกเลยพี่น้องก็บ่ตก แกงเองแซ่บเองนะพี่น้องเด้อ สินค้าเริ่มขึ้นราคาแล้วเด้อพี่น้องหลายอย่างอยู่ เงินร้อยเดียวใส่แป๊บเดียวหมดพี่น้องบ่พออาทิตย์ บ่ว่าแต่พออาทิตย์ดอกพี่น้อง คาบเดียวร้อยหนึ่ง เผลอๆบ่พอซ้ำพ่อแม่ มีแฮงพี่น้องเออ สุดน้ำมันร้อนเนาะ ผมว่าแกงแบบนี้ แซ่บกว่าแกงใส่ย่านางพี่น้อง พี่น้องว่าคือผมบ่ก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องผมว่าผมมักแบบนี้แซ่บ <coughs> โอ้ โทษโทษโทษ เอาเอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆคือเขาพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องเขาครับผม เป็นแกงเห็ดฟางเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดฟางแซ่บๆคือเขาพี่น้องกินแบบง่ายๆเขาครับผมมื้อนี้เอาจังได๋บ่าวสยามขอขอบคุญขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ติดตามบ่าวสยามมาโดยตลอดพี่น้องขอให้เติมแรงเชียร์แรงใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะจังได๋บ่าวสยามขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสยามต่อไปนะครับครับผมและคลิปนี้บ่าวสยามขออำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ไว้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ